สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิร์ดสุหมองสุบอนครับผม เช้านี้เซียนฟิล์มเอาวาว เป็นวาวอีป้อง บ้านพ่อใหญ่ชายเอิ้นวาวอีป้องวาวสองห้องผู้ละหางเพิ่น หางเป็นกิโลผู้ละพี่น้องผม
จังบ่จัง
บ่แม่นความยาวเป็นกิโลน้ำหนักนี่เป็นกิโลแท้ๆแล้วนี่ ผู้ละบ่จักหางครูบาบ่จักผ้าสินแม่บ่จักไปร้อยอัน ร้อยเอาอันแม่เพิ่นหยิบผ้าที่ละเนาะเพิ่นก็ไปร้อยเอาผ้าแม่เพิ่นอีก
บ่ได้หยิบดิ
<laughs> ผู้ละ
นี่ต้นน่ะ
เบิ่งพี่น้องผมไล่ออกไปไล่ออกไปให้เบิ่งความยาว โอ้ย เบิ่งพี่น้องผม สัวสิแล่นขึ้นได้นะบ่หางบ่ทันวิดินผู้แล่นก็เมื่อยล่ะ
มือแรกขึ้นมาจังได้มือน่ะ
มือมันล่มแห้งถ้ามือนี่บ่มึง ความยาวเบิ่ง ดึงเอาว่าวไปอีกว่าวไปฮอดก็ขามบุญหางมันสิวิตบ่บาดนี้ หาง50 เมตรโอ้ย โอ้ยบ่เคยพอครับผมหางฮอดถนนกาซาพุ่นบาดนี้ พูดอ่ะ พี่ หางจนฮอดถนนกาซา มึงแล่นเองเด้อเนี่ยนี่กูบ่แล่นนำเด้อนี่
ย่อไปกูแล่นออกไป
เออ โอ้ยหางยังโพดโพบักโม่บักอือ <laughs> บ่เคยพอเคยเห็น
หางยิบซ้ำมัน
<laughs> ฮะ
หางยิบซ้ำ
ยิบซ้ำอิหยังหางผ้าบ่จักผ้าคลุมคู่บาบ่จักอิหยังแน่บุนี่ <laughs> เพิ่นสิเอาว่ามาทดสอบแล่นอยู่หน้าพ่อใหญ่ชายครับผม
หางยิบกูบ่า
<laughs> ตอนนี้ก็เวลา6 โมงเศษๆบรรยากาศร่มกับพ่อวีวีนี่ครับพี่น้องผม ร่มบ่แห้งปานใดดอก
โอ้ถือดังรัดกันอยู่สองดวง
อันเทิงนี่ก็เป็นวาวอัน วาวพวก หน้าเทิงๆแหละครับผมพวกอันผู้ซอย หน้าใกล้พ่อใหญ่ชายบัดเพิ่นย้อนลงมานี่มันก็ อยู่ซื่อหัวพ่อใหญ่ชายพอดีดังอยู่เบิดคืน นั่นครับผมเป็นวาว เครื่องบินเนาะ เป็นวาวเครื่องบิน ขนาดเท่าไรบุญเพิ่นไปซื้อมาครับผม อันนั้น
เท่านี้
ก็จุฬาเพิ่นไปซื้อมาครับผมมีแต่วาวนำเขา
ข้าไปซื้อได้ดวงน่ะ
ฮะ
บ้าบอกออมได้ดวง
อันนี้ว่าวออมบ่
เออนั่น
โอ้
บ้าไม่นัด
โอเค
มันจะเป็นบ้าถับบ้า
ไปเฮาไปว่าเรื่องของเฮาบาดนี้
ที่ดวง
<laughs> 3-4 ดวงพุ่นอยู่หั่นเฮาไปว่าเรื่องของเฮาบ่พุ่นล่ะโอ้ย <laughs> ไป <laughs> โอ้ย
สนวนกาสัตว์
สนวนกาซาบ่แม่นสนวนกาซาดให้เอาว่าลงสนามบิน พุ่นล่ะ โอ้ยหางเปียกก่อนกูแล่นบ่ขึ้นดอกคือเบิ่งช่วงแนวนี่ ฮะ บ่ท่วงจะได้หาง50 เมตรพุ่นล่ะ <laughs> เอาว่าวขึ้นจังได๋ก็ขึ้นคือเก่าเอาลุ้นกันพี่น้องผมสิขึ้นหรือบ่ขึ้น กับว่าวเซียนฟิล์ม เตรียมตัวดีๆ <laughs> ฮะ <laughs> ไปมึงอย่าเฮ็ดเล่นอย่าเฮ็ดเล่น <laughs> อย่าทำเป็นเล่น <laughs> ครับพี่น้องผม ตอนนี้เซียนฟิล์มเฮาก็เอาว่าวมาฮอด ฐานบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ใดหางมันฮอดพูนบ่จักผ้าคลุมคู่ว่าบ่จักอิหยังบุนี่ แล้วเบิ่งเบา120เส้นหนึ่ง ดวงน้อยๆหางยังมันสิโพดสิโพดเลย เนาะ
แต่มันเป็นอะไร
<laughs>
น้อยกระจูบเลยดวง
เออจูบอยู่คันสิเฮ็ดหางคักโพดปานนี่มันคือบ่ไปเอาฟืนอยู่หน้าเตามันมามัดเฮ็ดหางมาโลด ฟืนอยู่หน้าเตากูมีหลายท่อนอยู่
โอ้ย
<laughs> ไปเอาฟืนหน้าเตามาเฮ็ดหางมัน <laughs> เอามาลุ้นกันพี่น้องผมพ่อใหญ่ไส้พ่อแลนว่าคือสัวสิ หางชีวิตดีนี่ก็จนเมื่อยแล้วคือเบิ่งส่งนี่ <laughs> เอาลุ้นกันครับผมบาดนี่ <laughs> ไปแลนเองเด้อบ่แลนเด้อนี่ <laughs> เออ <laughs> ไปแล้วพี่น้องผมบาดนี่ ที่นี่ที่นี่ไปแล้วครับผม <laughs> ออกมาแลนวาวแต่เช้า เดี๋ยวพ่อใหญ่ไส้สิโยนให้ พุทธหางกับโพดโพอีหลีพี่น้องบ่แม่นเว้าเอาบุ้ย บ่เคยเห็นครับผม <laughs> หารุ่นกัน หางยาวแห้งมันยังไส้บ่แลน <laughs> บรรยากาศมื้อนี้ก็ต้องบอกว่าลมก็บ่แห้งปานใดพี่น้องลม มันอ่อนนะครับผม ลมเบาๆ ถ้ารุ่นครับผม รุ่นกันพี่น้องผมขึ้นบ่ขึ้น3 2 1ไป ไป ไป ไปเลยพี่น้องผมบาดนี่ ขึ้นแท้แร่แท้แร่พุ่น <laughs> สุดยอดหาง ย้อนเสือกซ้าย แต่นู่นยังบุนี่ดังคือ ผู้เฒ่าตำหมากนี่ <laughs> ไปย้อนเสือกซ้ายย้อนเสือกซ้าย ยังคือลงมาแนวนี้บัด ไปต่อพี่น้องผมบัดสนูลั่นเลยบัดนี้ คืนของเราอีหลี พูดอะ ว่าวหางยาว เจอเบิ่งมุมมองด้านหน้าพี่น้องผม ครับผม ตอนนี้เจ้าของว่าวเพิ่นกำลังไหลเสือกใส่ครับผมไหลเอาเลยดินี่ <laughs> บ่ได้ย้อนครับผม โคตรหน้าตารอเราบ่พี่น้องเซียนฟิล์ม <laughs> ผู้ใดอยากได้เป็นอันนี้มาขอนำพ่อใหญ่ชายเด้อ
บ่เด้อ บ่เอาดิบ่ ยังเอาดิ
ฮะ
ไม่เอาดิ
<laughs> เบิ่งหุ่นว่าวเพิ่นครับผม ปาดฟิล์ม ฟิล์ม มันสิเข้าขี้ฟ้า สนุลั่นเลยบาดนี้
บ้านเป็นแม่นจังบ่นิ่งวะ
มันนิ่งแล้วมันซื้อเหลียดเหยียดคิงนิ่งละบาดนี้ เหยียดคิงนิ่งเลยบาดนี้
มันเบิดหรือบ่วะ
เบิดมันพลาดทางดิ มันเลยทาง เอาซ้ำนี่ละฟิล์ม พุ่นครับพี่น้องผม อาการวาวเพิ่นสุดยอดนิ่งเป็นนิ่งบาดนี้ซื้อเอียดเลียด <laughs> หางกับโพดโพบักโม่บักอือจนได้บอกเอาฟืนอยู่หน้าเตาไว้มัดใส่หางคันสิโพดปานนี้เบิ่น <laughs> บ่เคยเห็นครับผม
มันคืนของมันได้เหรอ
คืนดี
เมื่อกี้น้ำหาเขาอ่ะเห็นว่าล่มตอนนั้นก็อยู่
เอาไปผูกไว้บัน ผูกพูน พูนพูน ทั้งเทิงพุ่นบานนี่เอาขึ้นไปพุ่นทั้งเทิงพุ่น จูบบ่
นุ่งเนี่ย เดี๋ยวผมจูมแห้ง
วาวหางมันก็จูบนะเนาะจูบทั้งตัววาวจูบทั้งหาง หางมันต้านลมมันก็จูบตัว ไปเอาขึ้นไป เอาขึ้นไปพุ่น <laughs> มาลีล่าอยู่นี่ <laughs> ฟ้าเอาขึ้นไป <laughs> พุ่นครับพี่น้องผม วาวเพิ่น ซื้อเอเลียดเหยียดคิงนิ่งครับผม พุ่นพี่น้องดันจังกังยังกังอยู่พุ่น <laughs> เอาวาวไปลาม ระวังกองไม้เด้อกองไม้หลาย ให้มันลอดช่องไปก่อน เออ ไปลอดช่องสิงคโปร์ไปเลย เออโอเค เอาขึ้นไปพุ่นบานนี่นายจิ๊บจ้อยพุ่น พุ่นนายจิ๊บจ้อยเลยบานนี่ มึงย้อนเสือกเง่าปานนี่มึงสีลมพาดทางตัวนั้น พอแล้วแต่วันพาดทาง
บ่ถึงนี่นี่บ่ถึงนี่
ถึง อย่ามาเถียงอาจารย์ ไปเอาขึ้นไป พุ่นเถียงนายจิ๊บจ้อยพุ่น ไปไผบอกมึงย้อนเสือกเง่าเนาะ แล้วมันจังถึงลมจังถึงลม ไปลามไปก็ว่าก็ได้นั่น เอาไปลามต้นว่าพุ่น <laughs> แม่แป้งเพิ่นก็กำลัง ใส่ฝุ่น ต้นบักฮุงเพิ่นครับผม ใส่ฝุ่นผักฮะ เออ ช่วงนั้นบ่เอา เออเอาซ้ำนั่นละ เดี๋ยวมันสิขาดปียองนี่ตกเซ่พุ่นเด้ในวัน เอาดันเข้าไป ดึงปันดึงขั้วยปันนี่เอา <laughs> เนี่ยครับผมสุดยอดลีลาเซียนฟิล์ม <laughs> ผูกไว้ดีๆเด้อ เออนั่นละต้นว่าน้อยเออโอเค เออมันดึงต้นว่าขาดมันจังบ่ได้ปั๊มยาก <laughs> ครับผม ก็เอาบรรยากาศงามๆกลางทุ่งมาฝากพี่ฝากน้องครับผม กับ เซียนฟิล์มแลนวาวอีหางเพิ่น หางยาวฮอดสนวนกาซาพุ่น <laughs> พุ่นวาวเพิ่นอยู่ไสบุญ โอ้น
โอ้โหเจอขนมน้องแน่น้องแน่อยู่
พุ่นครับ พุ่นครับวาวเพิ่น สุดยอดครับพี่น้องผม ฝากพี่น้องที่เข้ามาติดตามด้วยครับเด้อฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายกับเซียนฟิล์มนะครับผม สำหรับคลิปนี้กาสิ ลาพี่ลาน้องซ้ำก่อนตัวปวดเอ็นข้อเนาะ ทายโดนหรอแม่ เนาะฟิล์มเนาะ <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมอยู่ดีมีแห้งเบิดสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดี FC นี่เปียล่ะ สวัสดีครับ